อะไรเนี่ย ขวาน อะไรวะเนี่ย อันติเลย ย้อน ขอนะ ย้อนได้นะ ขอนะ ตีเลย ย้อน โอ้โห เวียงหลบย้อน <laughs> เวียงหลบอีก สุดยอดมาก อย่าดึงมา โอ้โห โอ้โห มาทำไมเนี่ย โอ้โห
Arena of Valor.
อะไรคือการเจอป่าในแรง2คน
In 5 seconds.
ยังงงเลย เขาบอกว่าไปห้องน้ำมา <laughs> น้ำตาจีไหล มาดูกันจะไหวไหมเนี่ย แอสซัสซิน
This ground belongs to me.
2 ไม่มีแทง อ้าวไปแล้วครับไปเวท1คน แต่มัน3นะเพื่อน3อ้าว
What's mine is mine.
เอายืนหูให้เพื่อน เยี่ยมเยี่ยม กลับบ้านเลย โอ้ ปั่นจัดจัด แล้วใครกลางเนี่ยหายไปไหน กาลีหายอ่ะ
<laughs> They will regret this.
กาลีหายนะเนี่ย มาแล้วมาแล้ว เราต้องไปช่วยเลนอื่นนะ โดยเฉพาะเลนล่าง เอาได้ไหมเพื่อน สวย
First blood!
ขึ้นมาเสียเปล่าโอเคมาก
What's mine is mine.
<laughs> เราต้องช่วยล่างหน่อยนะ เพราะล่าง น่าจะไม่ไหว แต่ไม่มีแทงนี่ ที่สุดละ จะทำยังไง โอ้โห ไปบนหมดเลย อุ้ยเพื่อน ขอโทษที่ไม่บอก มาแล้วมาแล้วล่าง โบ๊ะ ยิงไปแล้ว โอ้ยสวย
Enemy has been defeated.
สวย นี่คอมโบอยากมา
An enemy has been defeated.
I'll grace them with my presence.
เลนดอร์อยู่นี่ กาลีมาเร็ว ว่าไงว่าไงถอยเพื่อน
Retreat!
ต่างตายจริงเลยคนนี้ มันเข้าป้อมเราอันติเลยนะ พูดปุ๊บหนีปั๊บเลย เด้งไป ขอเม็ดหนึ่ง อยากเข้ามาเด้ง อย่างเจ็บ เป็นดอก็เจ็บนะเนี่ย ร่างสามเลยเหรอไม่คิดจะไปไหนเลยเหรอเนี่ย อยู่นี่กันหมดเลย ขอขีดนะ นะจ๊ะ เออ เราจะไปเลนกลางอย่างปลอดภัยไหมเนี่ย โอเค กาลีไฮ คาลีไฮ มาไหมมาไหมโดดติดอะไรวะเนี่ย
I'll grace them with my presence.
ไม่ต้องกลับละ เลือดมาพอดี จิ๋ว โอ้โหย้อน สะเพิ่มเลือดก็ยัง <laughs> มาตัดเลือดกันอีก เราต้องอยู่ห่างๆเลยนะ ติช่วยเพื่อนไป เต็มที่ครับไม่โดน
An enemy has been defeated.
ไม่โดนแต่ก็ยังช่วยนะ อิลูเมีย เฮ้ยเจอ ปัดหมีไป
They will regret this.
ก็มาอีกยังจะมาอีกนะ ปัดหมีโอ้ โห
You have been defeated.
ปัดไม่ทัน อะไรเนี่ยขวาน อะไรวะเนี่ยเมตาใหม่กันเหรอป่าสองครับ ขวานเอเลนดอร์ เต็มที่ กลางหัวใจอันติ ไม่ทันนะ
An ally has been defeated.
ถ้าเมื่อกี้ทันนี้มันจะโดนป้อมยิงฟรีไปหน่อย
Your tower has been destroyed.
ล่างแตกแล้วตอนนี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อน ไม่ทันไม่ทันไม่ไหว ถอยไปเลยเพื่อนถอยสิ
An ally has been defeated.
เอ้ยลิงยังรอดอีกเลยเนี่ย นานเหลือเกิน ลิง โอ้โห ทุกมุมทุกมอง
An ally has been defeated.
อันติเลยย้อนขอนะ ย้อนนายนะขอนะ
You have defeated an enemy.
They will regret this.
An enemy has been defeated.
โอ้โห ไม่
This ground belongs to me.
เพลง สวย
You have defeated an enemy.
เอ้ย
An enemy has been defeated.
เฮ้ยหิวอะไรขนาดนั้นวะนะ
An ally has been defeated.
ดีโบ๊ะสวย
Ultimate. Your team has destroyed a tower.
ตีเลยย้อน โอ้โหเวียงหลบหย่อน
Has been destroyed.
<laughs> เวียงหลบอีกสุดยอดมาก ถ้าเพื่อนมาช่วยไม่ทันนี่ตายเลยเนี่ย ไปแบ่งเลย
An enemy has been defeated.
โอ้โหไม่ได้ช่วยด้วย ไปช่วยล่าง ตึ๊ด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  อันติ โอ้โห
Shut down.
โคตรเจ็บ
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
They will regret this. Try this!
Ultimate.
Attack the enemy.
An ally
สวย
defeated.
โหตายสี่สวยสวย
Double kill.
Rally!
เห็นรออยู่ด้านบน
Triple kill.
มา
Attack the enemy tower!
ไปโดดยิงได้ไง
Your tower has been destroyed.
Retreat!
Your team has destroyed a tower.
ผลักออกไป สวยเพื่อน แต่กดแฟลชไปแล้ว
An enemy has been defeated.
Does this hurt more?
เจ็บไหมเจ็บไหม ไม่ตายกันเลยเหรอ
They shall suffer my wrath.
Our Sage Golem has not respawned.
This ground belongs to me.
เอามังกรก็ได้ นี่ไงมีป่าสองก็ต้องมาช่วยกันเอา
They shall suffer
Retreat!
เดี๋ยว
The Dark Slayer has been defeated.
อ๋อ เอาโดน
The Great Dragon has been summoned.
Retreat!
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
เฮ้ยเก็บได้อยู่
An ally has been defeated.
Is low.
ตีตายไหมไม่ตายด้วยข้างล่าง
Ally has been defeated. Your tower has been destroyed.
ไหวไหมเนี่ย โอเคไม่มีใครอยู่
Enemy ultimate.
เฮ้ย มาหาทำไม
Your tower has been destroyed.
เจ็บอ่ะ เอ๊ะตาย เฮ้ยเฮ้ยปัดได้ปัดได้ปัดได้
You have
แทงอ่ะจริง เอ็นดอร์ยังแทงเลย เฮ้ยเฮ้ย เมื่อกี้มุมสวยอยู่ ไปแล้วลิง
Enemy onslaught.
มันตีเออ
Shut down.
ปัดออก อย่าดึงมา โอ้โหโอ้โหดึงมาทำไมเนี่ย
You have been defeated.
โอ้โห เฮ้ย เอออันติเปิดแมปให้แล้วเนี่ย
Double kill.
เพื่อนเพื่อน เพื่อน
Kratos has been defeated.
อะไรวะเนี่ย
This ground belongs to me.
Your team has destroyed a tower.
<laughs>
An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยบวกเลยเหรอ เออไม่มีคนพอดี
I'll grace them with
ลงหัวไหม
Been defeated.
เอาได้นะเอาได้ ไม่มีใครมา
Is not ready.
ไม่กลับมาด้วยเนี่ย
An ally has been defeated.
โอ้โห เอ็นดอร์ดูดเลือดเอา
An ally has been defeated.
อี เจ็บมากเอ็นดอร์นี่ดูดเลือดแรง
An ally has been defeated.
เดี๋ยวเข้ามา
An ally has been defeated.
โอ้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  แตกแล้วแตกเอ้ย เกือบตาย 5 วินติ
Bloodbath!
วินลิงเข้า
What's mine is mine.
Double kill!
เอ๋ โหความล่างแตก
Your tower has been destroyed.
Retreat!
ได้
Retreat!
ไปซุ่มอะไรตรงนู้นไก่จริง ไม่มีใครช่วยได้เนี่ย
Retreat!
This ground belongs to me.
เอ้ยเอาจริง
Retreat!
แตกไหมแตกไหมเฮ้ยเพื่อนตันสวย ถอยมาเพื่อน
Retreat! Retreat!
โอ้โห เอามากันบ้านดีกว่า
Is mine.
ถอยมาถอยมาขอหาจังหวะอันติดีๆเฮ้ยสวยตีสาม เอ็นดอร์ ยังหนีได้
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
สัตว์หมีเฮ้ยเอ็นดอร์เกือบตาย
Double kill! An enemy has been defeated.
โอ้โหหย่อนโคตรเจ็บ
Enemy double kill!
อีทุบไป เอ็นดอร์มีดูดเลือดแบบกดใช้
Double kill!
อีสวย เอาไม่มีดิ
Triple kill!
โอ้โห เราเปลี่ยนของแล้วนี่ไม่ใช่ขวานแล้วเป็น
Ace!
ถุงมือแบบ จบได้นั่นนี่อ่ะ ตีป้อมบนตีเพื่อน
Your team has destroyed a tower.
จบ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  จบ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  เออตัวตีแรงเยอะแยะจบแล้ว
Your team has destroyed a tower.
ป่าสอง เหนื่อยเลย แข่งไม่มีอีก เอนโซนี่อย่างอะไรวะ